ขายดีอยู่ดอกแม่ มือมาน คนมานแต่เก่า
คนเบิ่งได้จักล้านนะ
หลายล้านแปดร้อยล้านคน
ก็สิได้กินเงินอยู่บ่
ฮะ ลบลูกค้าก่อนเด้อ หมากผักสอกผักใส่เนาะมีครบเนาะแม่ เอายังเอ้ย มันเผาบ่ ตัวใหญ่ซิบตัวข้างหน้าหาพัน ข้างหน้าน่ะจุกน้อย มาเด้อพี่น้องไม่เคยกินในซั่วหมักหมู ซีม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 
ไปกินเบิดเลยกัน
ทำตาโตๆหน่อย ทำหน้าให้มันแซ่บๆหน่อยสิ
แซ่บเด้อ
แซ่บแซ่บเอ้ย
มันบ่มีข้าวไหม้ข้าวคั่วเธอซื่อๆเด้อ
เข้าไหม้ว่าซั่นวะ
อืมข้าวคั่วฮะ
ขัวเขาเขาขัว
คือนอดผัวเก่าดิ
อืมคิดฮอดผัวเก่าว่าซั่นว่าซั่วหมักหมูนี่นะ
เอามันเผ็ดคือทอดเขาเลยเนาะ
แต่ข้าวตะกี้ว่าซั่นว่าซั่วหมักหมูอยู่เถียงนา
เราจะกิน ยังนากินน้ำผัวแม่นบ่
แม่แรงมาแม่
ยังน้องผัวสิกินนำแบบนี้
เอ้า เอามากินฮอดเฮ็ดไปกินฮอด
ซั่วหมัก แซ่บได้
น้ำตาออกแล้วคือทอดผัวเก่าโอ้ย
ห่อแน่เลยเนาะเคยอยู่เคยกินน้ำน้ำกัน
มีการลงเพชร
ซั่วหมักหมูตำอันหมักซีดาน้อยใส่อันมดแดง คิดฮอดผัวเก่าว่าซั่น
พวกเก่าเลย เอาไปอยู่เมียน้อย
อืม
อยู่ได้ได้มัน เป็นลูกจะคนอะไร
ก็มาป้ากับค่อย
นั่งเด้อตังอะเด้อจะลอยดากย้อนเด้อพุ่นน่ะไปเอาตังมานั่ง
ค่อยฮะ
เรา
แล้วฮะ
อืม
เขาหมดเงินแล้วเขาก็มาแหละเขาก็ทิ้งไปแล้ว เขาสิไปเอาตายเพียง เขาสิไม่ให้มีลูกสิบอก
เนี่ย เห็นแล้วมั้ย
ผู้หญิงสมือนแมงสลาด
มันอยู่ในไทยเลยจ้ะ
มาอยู่น้ำลูกข่อยนะในเฮือนข่อยนะเวียง
เออ
เฮือนข่อยนะ
เมื่อเพิ่นมีเงินแล้วเพิ่นก็หันหาเลยเนาะ
เราก็ว่ามันอยู่น้ำน้ำลูกเราว่าคือนะ
อืม
เออ
เราไปว่ามาอยู่น้ำลูกเราว่า ตัวจริงเฮือนนะเฮือนข่อยข่อยให้ลูกข่อยอยู่
บริถามกัน
บ่ถามกันเลย
เพื่อนคุณฝากน้ำกันตี
แต่มันเป็นของข่อยได้สะ มาตัดตีนตัดทานตัดตีนมันเป็นของข่อยนะ
อย่าเลยเอ้ย
อ่ะ
ขนาดเป็นของเจ้าเจ้าก็ยังบ่ได้อยู่
เดี๋ยวกับผัว เดี๋ยวกับผัวตัวเอง นี่นะ
กับพวกตัวเองกะพ่อเขาได้สะแต่ป้ากับเฮาพ่อเขา
ดีหรือชั่วก็อย่ามันตี
ที่รู้ตัวกับว่าตัวเองหลงผิดก็
ก็ให้เขาเบิ้ง
อย่ามันเนาะ
ยังว่า
มันลงพิษเด้
เห็นว่าเพลงเขาก็ยังมีอยู่
มันลงพิษเด้เนาะเพลงก็ยังมีเนาะ
เขาอยู่หันแหละเราก็มาอยู่หันแล้วป่วยเลยเดียว
เออ โทษนะ
เราสู้
กลับมา
คอยพิษไปแล้วเมียเอ้ย
กลับมาตายห้างเก่าแล้ว
หลายคนเลยผู้ชายเป็นนั่นนี่ บ่ได้ว่าแต่ปัวเต็ง
อ่ะ
คือกัน
มีหลายคนได้เป็นนี่ไปสุดอีโค้งไปเลยอ่ะบ่มีปัญญาเดินแล้วขึ้นมาหาลูก
กลับมา
มามาอยู่กับลูก
แต่แต่มาอยู่น้ำเมียอีก
เต็งเห็นหลายคนแหละเป็นอย่างนี้
หลายคนคือกัน
ขายผักเลยเอ่ย
ข้าวที่นี่จอก
เฮ็ดเวียกก่อนแล้วว้าว
ยังได้อันเอือยงอันบ้านอันเขากาดมันดี แต่ว่าก็ว่ากลับมาอยู่น้ำลูกเลย ไปอยู่น้ำเมียน้อยเราก็อยู่ได้เราอยู่น้ำหญ้าเรา เฮ็ดให้ใส่หน้าแล้วเราก็ได้
น้อย อ้วนขึ้นแบบนี้เลยพอดีกินหน่อย
แม่ย่าแม่ย่าแพงเด็กคือลูกสาว
มาเด้อพี่น้องใครเคยกินในส่วนของโมนะ
ขอมากินก่อนเด้อ
กินนำกันเด้อจ้าแซ่บๆใส่ข้าวคั่วน้อยหนึ่งยังบ่มีข้าวคั่ว
เอาขวดและซอยหอมใส่ได้
อืมซอยหอม แซ่บ มานั่งกินอยู่พี่นะแม่นะตัง มาแม่เอ้ยติ่ง
ก่อน
ติ่งน้อง ตองนิ่งเอ้ยติ่งน้อง ปอกหน่อไม้อยู่ทางนี้ก็ได้
ดอกไม้ก่อน โอ้ยมาถ่ายเอาตอนจุกนมเลย
ไผสิถ่ายเอาเจ้าจกนม ขอยกระถ่ายว่าเจ้าใบหน่อไม้ขายอยู่
เฮ้ยหมดอันนี้มันนี่กินไปแดกแล้วมันมาก
มาเด้อมาซื้อหน่อไม้เด้อตลาดหลักแปดเด้อพี่น้องเอ้ยหน่อไม้สดๆใหม่ๆเด้อ
อืม ไทยเอิญว้ายระวังรถ มาบันนี้มามา
แกงแซ่บๆหน่อไม้
แกงหน่อไม้หน่อไม้กะคักแท้ๆพี่น้องเอ้ยหน่อไม้เพิ่นนะ
หน่อไม้ก็ใหม่ๆเด้อมาซื้อเด้อ
น้องไข่หมก น้องไข่หมกสบายดีก่อน สบายดีแหละ สบายดีก่อน เห็ดเชย เห็ดเชยอีกให้สบายดีดูสบายดี สบายดีสวยๆเห็นอะไร งามๆกินแคบหมูเด้อว่าสันวะ น้องไข่หมกหมักสุดใจแคบหมู แซ่บสุดใจบ่ลูก แซ่บสุดใจบ่อือหือคนสวย คนตายาวอ่ะเรียกบังกล้องสวยๆสบายดีพี่น้อง ไปไว้สบายดีพี่น้องก่อน
ไปหาเหี่ยวตัวนึง
แซ่บ
เหี่ยวด้วยดิ
บ่มีไผกินไผก็อายกล้องพี่น้องกันมันเด้อ ไม่เจติ่งก็ย้อนใหญ่แท้ๆ
น้ำใหม่กับใหม่ใหม่เด้อพี่น้อง
ยังบ่แล้ว
เอาตะกอกแล้ว
อะยังสาว
สองฟองสิบห้าได้ไหม แกงไม่เท่าไหร่
อ่ามาเลยแม่คอยป้าที่โตแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
เด้อฮุบเด้อแม่จะมา
แม่คอยมาแล้ว เจ้าของโต๊ะ
กินมาอันช่วงหม้อก่อน
เอ้ยวันตอบมาแล้ว
ขาย
ฮะ
สิตามใส่น้ำปลา
เออเอาอีกให้
บ่บ่พอบ่พอบ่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 
พอ
ผักได้แม่แอดตามใส่ใบกระเทียมเนาะ
เออ ใส่กระเทียมแบบบ้านนอกค่ะ เผื่อเขาจะบอกกินได้
เพิ่ม
อ่ะไม่ใส่เลยเฮ้ย เอาเป็นข้าวสารโลด
ปลาแดกมาจะใช้แม่หินบูน
ฮะ
เมืองหิน
มาแต่ คนทองดอนแยง
มาไกลเด้อพี่น้องเอ้ย แกงกอก นั่งรถมาสวรรค์
เออ
อันนี้กินแล้วมันตุย
ใส่ลายกับเคลม
ปลาแดกแกงกอก นั่งรถทัวร์มาปลาแดกอะไร มาทำมารอล่า
ถ้ามันรอราเด้อนี่เด้อ
เล่มกันว่านี่นะผัวบอกหาหาเด้อหน่อย
จะกินยังแข็งเสีย
หาบอก
หาหาเด้อหน่อยคอยพัน
ค่ะ คือเห็นตายว่าหาหาหกหกบ่มันออกมาซื้อเลขซื้อเองบ่ถือว่าเด็กไทย
ไม่ได้ถึงชื่อเป็นลายบ้าเห็นบอกว่าลายหมักไหมชื่อหมักเลข บัตรเลขตัวมันสิออกนะบ่ซื้อ
เนาะ แต่ได้เมื่อนี้ได้หน่อยพันนะ
เมื่อวานน่ะผัวเฮาพัน มันพันมาได้หาหาเด็ก
เมื่อนี้ได้พัน
มื้อนี้บ่ได้ถามมันมันบอกบ่บ่อย่ามักซื้อเลขแล้ว
เฮ้ย มันมา
นะใช้อันแม่เฒ่าว่าย่างบ่ได้นะเฮาเห็นอยู่ว่า
อืม
ไปบ่
ละน้อยก็ปล่อยเทียงกัน
อืม
น้อยปล่อยนี่แหละ เราย่างบ่ได้ก็ถามลูกเราแม่บ่
มันไปมือใดมันไปมือใดมันไกลมือจะทำมือใด
กลายไปโรงเรียนไม่แล้วแต่หึงผู้เฮาว่ะ
ถ้าก็อยากได้บ้านนี่มันเท่า
เออ เราได้ย่างได้เป็นผิดไปได้น้อย เฮาตาลายบ่มันว่ะ
เพราะว่าเฮ็ดเอือดอนคัก พันอยู่มื้อนี้ค่ะ
อันยัง
พันมาอีแม่น่ะไห้หยังวะ อีแม่น่ะไห้นะ
แมวได้หายหายห้องนี่แต่แมวนะ
ไห้นะว่าเราเป็นบ้าในความพันน่ะอีแม่เป็นบ้าวะ เป็นบ้าเสียจิตเหรอวะ คนก็มาเบิ่งเพิ่นเต็มเพื่อน
จออังจางเลย
ก็เด็กแค่ผมมีว่าแบบ
นี่นะ
โอ้ย
ว่าเฮ็ดหยังไว้อยู่นะคะ
เอ้ยดอมไม่ได้กินปลาแดก
คันคอส่ง มาแน่นะ
เอายัง
อ่า
ฮะ
เอาเพียงบัน
อ๋อไปจ้า
เอาเพียงบัน
ยากมักพริกก็ไม่ใช่
ใส่พริกผงเลยนะ
เห็นบ่
กินบ่คือไผ่เด้อเพิ่นเฮ็ด
บุญหูไปเด้อ
ตำใส่น้ำปลา
เอ้ย บุญหูมาบาทนี่ เออมันแหละแหละ
ลง YouTube เฮาก็มีช่องเฮาเนาะ
อืม
ช่องทำมาหากิน
สองพันใช่ไหม ต้องทำมาหากินหักได้หรือบ่เลย ได้กินแน่นอนแล้วบ่
อ่าฮากาสี่ร้อยเก้าสิบคนหนึ่ง ได้ง่ายๆผ่านเพื่อสิผ่าน
แอดไม่ได้เอาไปบ่
พันคนผู้จังผ่านแม่
พูด
ฮากาสี่ร้อยเก้าสิบ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ยังห้าร้อยสิบคนผู้
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
ซิมซิม
ค่ะ
หน่อยพอหาปัญหา
ทักทายสบายดี อ่า ทำไมทำหน้าอย่างนั้น โอ๊ยทำไมย้อมยอมเอา อายกล้อง
เฮ้ย
มาเด้อมาเด้อล้างมือเด้อสุคนเด้อ พ่อเจ้าของในล้างมือว่าซั่นวะ